หกสิ่งที่ต้องรู้ก่อนจัดฟันมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอแอลนะคะ เป็นทันตแพทย์ในทีมพี่หมอโชคค่ะ หน้าที่ที่ทำประจำก็จะเป็นการจัดฟันแล้วก็ทำรากเทียมค่ะ คนคงรู้จักการจัดฟันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการจัดฟันเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ การจัดฟันยังทำเพื่อสุขภาพช่องปากและฟันของเราด้วย นอกจากนี้ยังเสริมสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นหลังจากการจัดฟันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้หมอแอลก็จะมาแนะนำหกสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มการจัดฟันครั้งแรกนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ การจัดฟันเนี่ยก็มีหลากหลายแบบ คนไข้เนี่ยจะต้องเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนไข้นะ หลักๆ เครื่องมือที่ใช้ในการจัดฟันปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการจัดฟันแบบติดเครื่องมือ ก็คือจะมีตัวเครื่องมือติดที่ตัวฟันของคนไข้ กับอีกแบบหนึ่งคือการจัดฟันแบบใส ก็คือจะมองไม่เห็นเครื่องมือ ก็จะสะดวกสบายกับตัวคนไข้มากกว่านะคะ ซึ่งในการติดเครื่องมือที่ตัวฟันเนี่ยก็ยังจะมีเครื่องมือให้เลือกหลายแบบ ทั้งแบบติดเครื่องมือโลหะ ติดเครื่องมือแบบใสเซรามิก หรือแบบติดเครื่องมือแบบดามอนนะคะ ก็จะเลือกได้หลากหลาย ส่วนการจัดฟันแบบใสเนี่ยก็จะมีเป็นแบรนด์ให้เลือกว่ามีหลายแบรนด์ที่ต้องเลือกใช้ ซึ่งการเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเลือกไปตามรูปแบบฟันของคนไข้ ความยากง่ายของเคส แล้วก็ความต้องการต่างๆของคนไข้ในการเลือกใช้นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องมา ปรึกษาคุยกัน มาปรึกษาคุณหมอ แล้วก็คุยกันเพื่อที่จะเลือกใช้ตัวเครื่องมือต่างๆให้เหมาะกับความต้องการและรูปแบบฟันของคนไข้ค่ะ ข้อสองนะคะ ใครบ้างที่ต้องได้รับการจัดฟันนะคะ ในหัวข้อนี้จะแบ่งเป็นช่วงอายุที่สามารถจัดฟันได้ คือในจะมีคำถามเข้ามาเยอะมากว่า จัดฟันได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ คือในช่วง เริ่มจัดเนี่ยในช่วงเด็กเล็กๆ ในบางเคสก็อาจจะต้องพิจารณาเริ่มการจัดฟันเลย แต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องมือแบบถอดได้ ในเคสเด็กเล็กๆที่ต้องได้รับการจัดฟันเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาการสบฟันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้องได้รับการแก้ไขในช่วงที่ขากรรไกรยังมีการเติบโตอยู่อย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้ มีการเติบโตของขากรรไกรไปในทิศทางที่ปกติมากขึ้นนะคะ ก็จะพิจารณาจัดตั้งแต่ในอายุเล็กๆ ตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมอยู่เลย อาจจะแบบ ห้าหก ขวบ ถ้าพบการสบฟันผิดปกติอย่างเงี้ย ก็ต้องมาทำเครื่องมือเพื่อแก้ไขแล้วนะคะ ในเคสพวกเนี้ยก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อพิจารณาว่าจะต้องทำเครื่องมือใส่แก้ไขไหม แต่ว่าถ้าเป็นการจัดฟันแบบติดเครื่องมือเนี่ยจะเริ่มทำในเคสที่มีฟันน้ำนมหมดแล้ว และเป็นฟันแท้ขึ้นแล้วทั้งหมดนะคะ โดยปกติก็จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ประมาณนี้ก็ถึงจะเริ่มการจัดฟันแบบติดเครื่องมือได้ ซึ่งถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยก็จะต้องมาปรึกษาคุณหมอ อาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์เช็คว่ามีฟันขึ้นครบแล้ว รากฟันครบสมบูรณ์ถึงจะเริ่มทำการติดเครื่องมือจัดฟันได้ค่ะ ก็ สิบสอง สิบสาม ถึงจะเริ่มทำการติดเครื่องมือจัดฟัน ส่วนในอายุที่มากที่สุดเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดบอกไว้ว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะแบบไม่สามารถจัดฟันได้นะคะ แต่ว่าถ้าในอายุที่มาก แต่ว่าเรามีสุขภาพที่ดี สุขภาพช่องปากที่ดี ไม่เป็นโรคเหงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีฟันโยก ฟันเรียบร้อยดี ก็สามารถจัดฟันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของเราได้ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือปัญหาอะไรบ้างในช่องปากที่เราจะต้องทำการจัดฟันเพื่อแก้ไขนะคะ การจัดฟันเนี่ยจะเป็นการเรียงตัวของฟันให้ดีขึ้น แก้ไขทั้งการเรียงตัวของฟันแล้วก็การสบฟันให้ดีขึ้น ปัญหาต่างๆก็จะมีพวกฟันซ้อน ฟันล้ม อันนี้จะเป็นปัญหาหลักๆที่จะเข้ามาจัดฟันเนาะ แล้วก็ฟันห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การจัดฟันก็ช่วยให้ฟันชิดกันดีขึ้นได้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งในตอนนี้ก็คือฟันที่ล้มจากการแบบถอนฟันไปแล้วทำให้ช่องห่างมันล้มเอียงหรือฟันล้มเข้าไปในช่องว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะช่วยใช้การจัดฟันช่วยเพื่อปรับช่องว่างให้ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นอาจจะต้องทำรากฟันเทียมใส่ในตำแหน่งช่องว่าง ปรับช่องว่างเพื่อให้ทำรากเทียมได้ดีขึ้น ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการสบฟันที่ผิดปกติ การจัดฟันก็จะเข้ามาช่วยแก้ได้ การสบฟันที่ผิดปกติก็เช่นการสบฟันแบบยื่นมากๆ ฟันบนยื่นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าฟันล่างที่คร่อมฟันบนก็จะใช้การจัดฟันในการแก้ไขได้ ส่วนการสบฟันที่ผิดปกติมาจากขากรรไกรไม่ใช่แค่ตัวฟันอย่างเดียว อย่างเงี้ยในเคสอย่างนี้ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาผ่าตัดขากรรไกรร่วมกับการจัดฟันด้วยนะคะ ซึ่งเคสต่างๆเหล่านี้ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ใน stage ไหนเลเวลไหนเนี่ยก็สามารถนัดเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ว่าเราต้องรับการรักษาอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งหมอเนี่ยก็จะมีเคสคนไข้อายุเยอะๆอยู่ด้วยประมาณแบบสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการจัดฟันอาจจะไม่ได้แบบ ส่วนใหญ่เคสพวกนี้จะเป็นการจัดฟันเพื่อปรับช่องว่างก่อนทำรากเทียมค่ะ คือเหมือนมาปรึกษาแล้วเอออยากทำรากเทียม แต่ว่าฟันมันล้มทำให้ช่องว่างในการใส่รากเทียมเนี่ยไม่พอดีหรือว่าแบบ เออ ก็อยากจะจัดให้สวยไปเลย ทำแล้วก็อยากจะทำให้สวยไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องจัดฟัน เรียงฟันให้ดี ปรับช่องว่างที่จะทำรากเทียมเนี่ยให้พอดีเพื่อให้การทำรากเทียมในอนาคตอะได้รูปร่างฟันที่สวยขึ้นอย่างนี้ค่ะ ก็ในอายุเยอะๆก็ยังสามารถจัดฟันได้อยู่ค่ะ ข้อสามค่ะ เมื่อเราตกลงรู้แล้วว่ามีปัญหาที่จะต้องจัดฟันแก้ไข เราอยากจะเริ่มการจัดฟันเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการจัดฟันเนี่ยเราจะต้องทำการเคลียร์ช่องปากค่ะ การเคลียร์ช่องปากก็คือการทำให้ช่องปากของเราพร้อมกับการจัดฟันในอนาคตต่อไปค่ะ ซึ่งในการเคลียร์ช่องปากก็จะเป็นการขูดหินปูนทำความสะอาด หรือว่าถ้ามีฟันที่ผุก็ต้องอุด ถ้าฟันที่ผุลึกก็ต้องทำการรักษารากอะไรให้เรียบร้อยทั้งหมด หรือว่าถ้าในเด็กๆก็อาจจะมีช่วงฟันคุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องดูแลว่าจะต้องเอาออกเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิจารณาทำให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการจัดฟันนะคะค่ะ แล้วก็ในระหว่างการจัดฟันเนี่ยการดูแลรักษาทำความสะอาดก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ จะมีการขูดหินปูนทำความสะอาดทุกหกเดือนถึงหนึ่งปีเป็นประจำตลอดการติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ ข้อสี่นะคะ ระยะเวลาในการรักษาในการจัดฟันเนี่ย ซึ่งระยะเวลาในการรักษาจัดฟันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีครึ่งถึงสามปีค่ะ ซึ่งความจะสั้นจะยาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ข้อแรกเลยก็คืออายุในอายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีผลทำให้การจัดฟันเนี่ยเสร็จได้เร็วกว่าในอายุที่เยอะขึ้น เพราะว่าในอายุที่ยังน้อยเนี่ยการเคลื่อนของฟันก็จะเป็นไปได้เร็วกว่าในคนที่อายุเยอะแล้วนะคะ ปัจจัยอีกข้อหนึ่งก็คือความยากง่ายของเคส เคสที่ง่ายก็มีแนวโน้มว่าจะใช้ระยะเวลาในการรักษาที่สั้นกว่าเคสที่ยากมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆและมีผลมากๆเลยก็คือความร่วมมือของคนไข้นะคะ การที่คนไข้มารับการรักษาอย่างต่อเนื่องมาได้ทุกเดือนเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เคสอะเสร็จได้ตรงตามเวลา ที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็ความร่วมมือในการเกี่ยวยางดูแลรักษาเครื่องมือไม่ทำเครื่องมือหลุดบ่อยเนี่ย ถ้าเราทำตรงนี้ได้ดีทำ เกี่ยวยางตามคำสั่งของคุณหมอดูแลเครื่องมือเครื่องมือไม่ค่อยหลุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้การจัดฟันเสร็จตามเวลาที่ควรจะเป็นและเสร็จได้เร็วขึ้นนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นเรื่องการปรับตัวกับเครื่องมือ หลักๆก็จะเป็นการติดเครื่องมือในช่องปากเนาะ ช่วงแรกๆ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยคนไข้อาจจะรู้สึกไม่สบายตัว เคี้ยวลำบาก มีเครื่องมือเกี่ยวกับพุ้งแก้มริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเคี้ยวเปลี่ยนไปทำให้แบบใช้ชีวิตไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่คนไข้จะต้องปรับตัวกับตัวเครื่องมือนิดนึงเนาะ หลังจากผ่านช่วงเดือนแรกไปแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้คนไข้ปรับตัวกับเครื่องมือได้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องการเคี้ยวอาหาร ซึ่งต้องระวังพวกการเคี้ยวของแข็งของเหนียวที่อาจจะทำให้ตัวเครื่องมือหลุดได้ อันนี้ในแง่ของการติดเครื่องมือจัดฟันเนาะ ส่วนการจัดฟันใสเนี่ยก็จะคนไข้ก็จะมีเรื่องที่ต้องปรับตัวเหมือนกัน มันจะไม่ถึงกับว่าเราสบายเหมือนไม่ได้จัดฟันเลย ก็การใส่เครื่องมือใสอ่ะก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับตัว ก็คือเราจะต้องปรับเพื่อใส่เครื่องมือให้ได้ครบเวลาตามที่ต้องการนะคะ อาจจะต้องปรับเรื่องการทานอาหารเพื่อให้ใส่เครื่องมือได้ครบเวลา แล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะมีเรื่องการเคี้ยวอะไรที่จะเปลี่ยนไปบ้างในระหว่างการจัดฟันนะคะ ซึ่งถ้าสามารถผ่านช่วงแรกไปได้แล้วอะค่ะ เราก็จะสามารถปรับตัวและอยู่กับเครื่องมือตลอดการจัดฟันได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือเราต้องมีวินัยในการดูแลรักษาช่องปากของเราแม้ว่าจะหลังถอดเครื่องมือไปแล้วนะคะ การถอดเครื่องมือไปแล้ว เสร็จสิ้นการรักษาการจัดฟันจะไม่ถือว่าสิ้นสุดการดูแลรักษาช่องปากของเราเนาะ คนไข้ยังต้องดูแลรักษาสุขภาพช่องปากของเราแปรงฟันให้สะอาดทุกเช้าแล้วก่อนเข้านอน แล้วก็มาตรวจเช็คฟันทำความสะอาดขูดหินปูนกับคุณหมอเป็นประจำทุกหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ในคนไข้ที่มีการจัดฟันไปแล้ว รีเทนเนอร์เป็นสิ่งที่คนไข้ยังต้องใส่เป็นประจำสม่ำเสมอเป็นทุกวันนะคะ ทุกคืนก่อนเข้านอนจะต้องใส่รีเทนเนอร์เพื่อคงสภาพฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีเหมือนหลังถอดเครื่องมือไปค่ะ ถ้าฟังแล้วสนใจแล้วอยากที่จะเริ่มต้นการจัดฟัน คนไข้ก็สามารถทำนัดหมายปรึกษากับคุณหมอ หรือคลินิกที่คนไข้รู้สึกไว้วางใจ แล้วก็รู้สึกเชื่อถือที่จะเข้าไปทำได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแอลกับทีมหมอโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ